วันนี้รู้สึกว่า มีแดดเนาะ มีกิจกรรมอะไรทำมั่งอะคะ สำหรับคนที่เป็นกระดูกคอเสื่อมอะ เขาทำอะไรกันบ้างอะ มีใครเป็นบ้างไหมอะ? อืม อยากรู้ว่ามีใครเป็นบ้างไหม แต่ว่า เอ่อ คนที่เป็นน่ะค่ะ คือเริ่มแรกเลยสำหรับแอมคือเป็น เอ่อ มันจะรู้สึกว่าปวด แล้วก็ปวด แล้วก็ เอ่อ ปวดมาก ๆ ไม่สามารถทำอะไรได้เลยเนาะ เข้ามาคุยกันได้นะคะ เข้ามาคุยกันได้นะ เดี๋ยวลองมาแบบเอาของมาขายบ้างดีกว่า เผื่อแบบว่า เนาะ จะได้แบบว่าถือโน่น ถือนั่น ถือนี่ อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองทำดู แต่ว่าอันนี้อยากคุยตอนเช้าเฉย ๆ ก่อนไปทำงานเนี่ยแหละ ก็จะได้แบบว่า เออ รู้สึกว่า เหนื่อยอะ เหมือนร่างกายมันเพลีย ๆ ร่างกายมันเพลีย ๆ แล้วก็เลยรู้สึกว่า ทักทายกันได้นะคะ ทักทายได้นะ โบกมือทักทายกันได้นะ ทักทายนะคะ เข้ามาคุยกันก่อนได้นะ โอ้โฮ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ไปทำงาน รถติดไหมคะ? รถติดไหม? วันนี้รู้สึกว่าเหมือนรถติดเนาะ แล้วก็อากาศก็ค่อนข้างร้อนด้วย สวัสดีค่ะ หก คนดู สวัสดีค่ะ คุยเรื่องอะไรกันดีเอ่ย พอดีตอนเช้าเนาะ ใครทานข้าวเช้ามาแล้วบ้าง สวัสดีค่ะ คนวัยทีนสวัสดีค่ะ อันนี้น่าจะเป็นแบบ สวัสดีค่ะคุณลูกน้ำ สวัสดีค่ะ ถึงที่ทำงานกันหรือยังคะ น่าจะเป็นน้องๆเนาะ น้องๆพี่ๆ วันนี้แบบคิดว่าอากาศร้อนพอสมควรเลยอะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามา เอ่อ คุยเป็นเพื่อนค่ะ ในระหว่างที่ไปทำงาน เพราะว่าเป็นคน <chuckles> ชอบพูดคนเดียวในรถ <chuckles> ถึง ถึงแบบว่า เออ มีเพื่อนแล้วตอนนี้ <laughs> รถมันค่อนข้างติดมาก ติดจนแบบว่า เฮ้ย ทำงานกันแถวไหนคะเนี่ย ขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์กัน เข้ามาพูดคุยกันค่ะ พอดีเพิ่งแบบว่าลองไลฟ์ดู หาเพื่อนคุย อะไรอย่างเงี้ย สนุกดีค่ะ ก็ แต่น่าจะทานข้าวกันแล้วเนาะ ทุกคนเนาะ ประมาณตอนนี้มันเกือบจะ แปดโมงแล้วอะ อ๋อ ดีจังเลยค่ะ คุณคนวัยทีน ดีมากเลยอะ ทำงานอยู่ใกล้ ๆ เนาะ มันแบบ เราเลือกที่ทำงานไม่ได้ อืม เลยแบบว่าต้อง ต้องมาทำงานแบบไกลหน่อย เพราะว่าที่ตั้งที่ทำงานมันแบบไม่สามารถเลือกที่ใกล้กว่านี้ได้แล้วอะค่ะ ที่นี่คือใกล้สุดแล้ว โชคดีจังได้แบบว่าไปทำงานอยู่ใกล้ ๆ บ้านเนาะ ออกจากบ้านตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย เจ็ดโมงได้ไหม? น่าจะได้เนาะ เจ็ดโมง ถึงประมาณ แปดโมง แล้วก็เดี๋ยวรอเข้างาน แปดโมงครึ่ง เนาะ นี่ก็แบบรู้สึกว่าทำงานจน จนแบบว่าเป็น เป็น เป็น Office Syndrome <chuckles> ปวดไปหมด ปวดคอ ปวดหลัง อืม อยู่จังหวัดอะไรคะ? ทำงานอยู่จังหวัดอะไรคะ? อยู่กรุงเทพไหมคะ? แต่กรุงเทพนี่คือแบบ เนาะ มันมี ไม่มีซอกไหนที่มันไม่ติดเลยเนาะตอนเช้าอะ นี่ขนาด เอ่อ โรงเรียนปิดเทอมนะคะ ถ้าโรงเรียนไม่ปิดเทอมนี่คือแบบสุด ๆ อะ คือเหมือน เอ่อ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้ามั้งที่โรงเรียนจะทยอยเปิดเทอมแล้ว คือมันช่วงอาทิตย์ สอง อาทิตย์แรกที่เขาทยอยเปิดเทอมกัน ก็คือแบบว่าน่าจะแบบว่าติดขึ้นมาอีก อะไรอย่างเงี้ย ก็ออกจากบ้านแต่เช้าขึ้นมาอีกเนาะ โอ้ อยู่ชลบุรี อืม อยู่ในชลบุรีเลย ในศรีราชา อาจจะอ่านช้าไปนิด <laughs> เพราะว่า อ รถติดก็ได้อ่าน อะไร เงี้ย พอรถขยับทีละนิด ๆ ๆ ๆ ก็เลย อืม อาจจะไม่ได้อ่านข้อควา ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เนาะ ดีค่ะ ทำงานแล้ว แล้วอยู่ใกล้อะดีที่สุด เหมือนแบบอยู่ เรียนใกล้กับบ้าน เลือกมหาลัยที่ใกล้ ๆ หน่อย อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลือกที่ทำงานที่ใกล้ ๆ แล้วก็จิตใจแจ่มใสอะเนาะ ไม่ต้องมานั่งเจอรถติด ไม่ต้องแบบ โอ้โฮ วันหนึ่งอยู่ในรถอะตอนเช้า ชั่วโมงสอง ชั่วโมง ตอนกลับอีก ชั่วโมงสอง ชั่วโมงเนาะ โอ้โฮ ทั้งวี่ทั้งวันคืออยู่ในรถอะ พอไปถึงปุ๊บก็ทำงานเลย ไม่ได้แบบรีแลกซ์ นี่แสดงว่ามีแต่แบบว่า น้อง ๆ อายุน้อย ๆ แน่เลยที่เข้ามาดูเนาะ ดูแบบหน้าตาสดใสทุกคน <chuckles> ต้องไปออกกำลังกายด้วยไหมคะ ตื่นตั้งแต่เช้า เนาะ มีเวลาก็ออกกำลังกายได้เนาะ ถ้าเราไม่ได้เป็นแบบโรคอะไรที่แบบว่าต้อง <tsk> ออกกำลังกายไม่ได้ อย่าง อย่างตัวเองอะเป็นโรคกระดูกคอเสื่อม ก็เลยออกกำลังกายแบบเดินแบบอะไรปกติที่มันรุนแรง อะไรเงี้ย ไม่ได้ อืม อันนี้คือต้องออกกำลังกาย คือหมอสั่งว่าให้เดินในน้ำดีกว่า เพราะว่าถ้าแบบว่าเดิน เดินแบบตามที่เดิน ที่เราเดินกันน่ะค่ะ เดิน เดินเร็วหรือว่าเดินออกกำลังกาย อะไรเงี้ย คือมันเหมือนจะกระแทก พอทีนี้กระแทกน้ำหนักมันก็ลงไปที่เข่า ใช่ไหมคะ แล้วคอมันก็จะแบบพยุง ๆ อะไรเงี้ย เขาเลยอยากให้ เอ่อ ออกกำลังกายเดินในน้ำมากกว่า เพราะว่าน้ำจะช่วยพยุงร่างกายของเราไม่ให้แบบว่าสะเทือนมาก อะไรเงี้ย อืม โอ้โฮ คุณคนวัยทีนแบบว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรง แน่นอนเลย แล้วก็ อืม ใช่ ๆ การมีเพื่อนไปออกกำลังกายนี่คือดีมากเลยนะคะ ถ้ามีเพื่อนที่แบบไปออกกำลังกายด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ย แฟน เพื่อน หรือแบบ ใครที่ เคยไป เคยไปออกกำลังกาย แล้วก็เจอเพื่อนที่ออกกำลังกายด้วยกันเนาะ จนแบบเจอกันจนรู้จักกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าไปออกกำลังกายด้วยกันบ่อยเนาะ แต่มันก็ช่วงหนึ่งพอเราเป็น เอ่อ อะไรเยอะ ๆ เราก็ไปออกกำลังกายไม่ไหว อะไรเงี้ย ก็เลยห่างกันไปค่ะ ดีค่ะ มีเพื่อนแบบ ไปออกกำลังกายด้วยแบบ ดีนะ พอเราขี้เกียจก็ มี อีกคนหนึ่งที่แบบว่าช่วย ช่วยให้เราแบบว่าพยายามที่จะออกกำลังกายใน routine ที่เราทำได้ค่ะ อืม ดีจังเลยค่ะ นี่เตรียมตัวเข้างาน หรือเปล่าคะ คุณคนวัยทีน เข้างาน แปดโมงครึ่ง ไหมคะ? โอ้โฮ แต่ว่าชลบุรีก็คือแบบ นักท่องเที่ยวก็ไปเยอะเหมือนกันเนาะ ในศรีราชา ใช่ไหม เพียบเหมือนกัน ช่วง ช่วงหน้าเทศกาลอะไรก็แบบว่านักท่องเที่ยวเพียบ เพราะว่าคน ถ้า ถ้านักท่องเที่ยวจะไป ก็คือนึกถึงทะเล ก็คือชลบุรีนี่ก็ อันดับ หนึ่ง เหมือนกันนะคะ มีที่ท่องเที่ยวที่ไหนแบบ unseen มั่งอะในชลบุรีที่ไม่ สวนเสือ เล หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีไหมคะ? ต้องถามเจ้าถิ่น <chuckles> อืม ใช่ ๆ ถ้าไม่ใช่เทศกาลก็เงียบใช่ไหมคะ? ส่วนมากคนก็ชอบไปทะเลเนาะ แล้วมี แข่งรถ อะไรอย่างงี้ไหมคะ สนามแข่งเปล่า หรือว่าตรงนั้นอยู่ที่บางแสน จำ จำไม่ผิดน่าจะอยู่บางแสนเนาะ ที่ เขา มี อืม อืม ที่เที่ยวเยอะเลยใช่ไหม? แสดงว่าไปเที่ยวจนเบื่อแล้วใช่ไหมคะ ในชลบุรี <chuckles> เนาะ คนอยู่จังหวัดนี้ก็เบื่อที่นี่ อยากจะไปเที่ยวจังหวัดอื่น อะไรอย่างเงี้ย อือ อยู่กรุงเทพก็วัน ๆ ก็เดินแต่ห้างค่ะ เพราะว่าไม่รู้จะไปไหนเนาะ ที่อื่นก็มันก็ร้อนอะ อยู่ในห้างก็คือแบบครบครันทุกอย่าง ของกิน ซื้อของ อะไรอย่างงี้ ก็หมดวันแล้วค่ะ จะไปเที่ยวต่างจังหวัดทีหนึ่งก็ต้องรอแบบว่าเสาร์อาทิตย์เนาะ หยุด อะไรอย่างเงี้ย จะได้มีเวลาหายใจหน่อย นี่เดี๋ยวใกล้จะวันหยุดยาวแล้วเนาะ ใช่ไหมคะ อาทิตย์ อาทิตย์ อาทิตย์นี้สิเนาะ ถ้าใครลาหยุดวันที่ ยี่สิบสี่ วันหนึ่ง ก็คือ สี่ วันเลยนะ สี่ วันสบาย ๆ เลย